ดีค่ะเพื่อนๆค่ะมากินข้าวนะคะเพื่อนเบิ่งดอกไม้ดอกไม้ช่อของขวัญแหมาดามเอาให้ค่ะเพื่อน เชฟทำงานเอาให้ขนาดสวยป่ะ มากินเค้กน้ำหน่อยนะคะวันเกิดหน่อยเด้อวันนี้ค่ะ แต่อ้วนค่ะเพื่อนปักซ้ายปักขวาย่างซ้ายว่าทันใจหน่อยไม่บ่มักคนใจเย็นว่ะ มากินด้วยกันเด้อค่ะเพื่อนๆมากินผัดกะเพราเพื่อนฉลองวันเกิดง่ายๆนี่มาเด้อมาเด้อ ผัดกะเพราไก่ไข่ดาวเพื่อนเอ้ยกับเค้กปอนด์นึงอันนี้เชฟเอาให้นี่แม่มาดามอันนี้มาดามค่ะเพื่อนๆมากินนะกันได้ค่ะเพื่อนร่วมงานเอาให้ ผู้จัดการเอาให้ค่ะ อุ้ยผัดกะเพราไก่ มาเด้อค่ะปลาไก่ลุงท่าน พี่แคลรี่พี่พิน พี่แซมพี่ลาดีพี่จูมาเด้อค่ะ พี่ป้องนิดหน่อย ไปอยู่ทุกผู้ทุกคนท่านสายพนมลูกก้าแสนมากินเค้กกับแม่นะคะน้องสั้น พี่ก้อย ว่าอยู่ขาวพี่ต้องกำลังใจมาเด้อค่ะ พี่ปัดมาเด้อค่ะพอดีอ้วนยังหลอกไปหลอกมาปัดเล็กน้อยขึ้นมา ปัดเล็กน้อย น้ำแดงโซดาจากเพื่อนๆฉลองวันเกิดกับหน่อยเพื่อนเลย นี่มักดอกนะ <laughs> กระถาง <laughs> ไม่ได้สวยเลย <laughs> กินน้ำกันครับเพื่อนๆ กำลังใจมีอย่างก็ดีใจนะเพื่อนๆเนาะบางเค้กก่อนว่าไงพ่อเพื่อนเอาให้เชฟอะค่ะ เชฟใหญ่ อยู่ร้านอาหารครับ พี่อ้วนอย่างย่างเลาะเหือนอยู่อ้วนมาเด้อมาเด้อ มาดีเพื่อนครับ เพื่อนมาเพื่อน ปานเต้าแต่อ้วนฮะ ผัดกะเพรากินแล้วไปทำงานนะคะเพื่อนพี่ติ๊กมานะคะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ กระดักกระดอแล้วค่ะ แดงโซดากินยามไหนก็แซ่บยามนั้นเพื่อนๆเพื่อนเด็กโกงมานะคะมากินเค้กกับหน่อยเด้อนะ พี่หน่อยย่างมาเด้อ <laughs> เค้กก้อนมังใหญ่เลย <laughs> มาพี่อ้วน ยันหน่อยหายหน่อยหายอะไรได้เพื่อนๆเด้ มาครับก็มีใจเพื่อน มาแล้ว
สวัสดีครับ
<laughs> พี่อ้วนมาแล้วค่ะ เพื่อน
My birthday lady.
เนาะ birthday วันเกิดค่ะเพื่อน จ่มคู่มือได้หน่อยฮะ <laughs> นั่งลงหน่อยไหม
Hmm?
มานั่งกินเค้กกับหน่อยแล้ว มากินเค้กกับหน่อยกับพี่อ้วนเพื่อน พี่อ้วนน่ะได้ของขวัญให้หน่อยดอกไม้หน่อยมากดอกไม้
Actually, you're the master of the cutting.
บอกพี่อ้วนนะคัดนะ
Yo, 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 yo.
อาจจะนอดคัดพี่อ้วนน่ะมานั่งลงมา นั่งกับหน่อยพี่เดี๋ยวพี่อ้วนมาค่ะเพื่อนพี่อ้วนกำลังตัดเค้กให้เพื่อนๆนำให้หน่อยนำนะคะเด้อ ให้เพื่อนมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมมุ่งมั่นดังปรารถนา วันเกิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ พี่ซันไม่ใช่น้องซันมาเด้อค่ะ แซ่บค่ะ อุ้ยเค้กเลยพี่อ้วนจะกินเค้กแล้วค่ะเพื่อนๆพ่อเชฟเพื่อนเอาให้ค่ะน้ำใจมิตรภาพคนดีดีค่ะเพื่อนๆกับมาดามเพื่อนเอาให้ ที่ทำงานหน่อยนะคะ <laughs> โอ้เป็นแต่แซ่บ เพื่อนเอ็ดยูทูบอ่ะได้น้อยวิวได้70-60วิวนั่นแหละก็มีความสุขเพื่อนน่ะมีเพื่อนๆมันมีมิตรภาพ หน่อยเลิกงานมาก็กลับไปเบิ่งเพื่อนๆ บางเทื่อหน่อยก็ไม่ได้พิมพ์รายละเอียดแต่ได้เบิ่งจบค่ะเพื่อนๆหน่อยไปทำงานมาเมื่อยเปิดอาบน้ำก็มี ผัดกะเพราก็แซ่บแซ่บ ใบกะเพราปลูกเองเลยค่ะเพื่อนๆยังเลาะซ้ายเลาะขวามันยังบ่มา บ้านหน่อยใกล้ถนนเพื่อนๆ <laughs> เนี่ยปาร์ตี้ฉลองวันเกิดหน่อยก็แต่ว่าเล็กๆน้อยๆจะสิกินอย่างเพื่อน ใกล้กับพระเจ้า เมื่อนี้สิไปฉลองกับเพื่อนร่วมงานอยู่ได้ไหม มาแล้วลูกพี่หน่อย ได้ยังนั่งยังนั่งตาเต่าน้อย อะไรไปเด้ตาเต่าน้อยมาละ <laughs> กินเค้กวันเกิดหน่อยเพื่อนแต่อ้วน
Mm. So,
แซ่บเหรอค่ะ <laughs> กระดักกระโดดเลยเพื่อนๆ ผัดกะเพราเนี่ยก็แซ่บแซ่บ เนี่ย
Cake more
เค้กแซ่บหลายก็กะเพราหน่อยคุณละ
Mm.
ตอนนี้ให้หน่อยเราก็ดีใจขนาดนี้ค่ะเพื่อนๆน้ำใจมา เป็นเพื่อนเอ็ดด้วยดอกไม้เป็นเงินนะคะ สอนเนาะอะไรงามงามอะไร
Special dogma.
ดอกไม้พิเศษแต่ว่า <laughs> จักจะกินอย่างค่ะเพื่อนๆหน่อยก็บ่อยากก็กินอยู่หมูกระทะแต่รอหน่อยปิดวันอังคารกันเราหยุดวันอังคาร เดี๋ยวหน่อยชวนเพื่อนๆไปกินหมูกระทะ
No, my baby, you have small kids in the apartment. The first dog mine, which one will disappear, it's that one. <laughs>
ถ้ามันดูขึ้นอยู่ดอกไม้ตัวนี้แหละค่ะเพื่อนๆแน่ๆ สวยขนาดเพื่อนๆมาได้ค่ะ กระดากระดอแซ่บน้ำเดียวพอ <laughs> แซ่บไหมเฮ้ย
Stop my baby.
แซ่บอร่อยอร่อยเลยเพื่อนๆ
Try my treasure, see?
เอฟซีมัน นะ พี่วันกินไปแล้วค่ะ แซ่บกว่านี้วันเนาะ
Sup my treasure, very nice. Oh.
เห็นไหมค่ะแต่อ้วนจะกินเบิดมื้อแล้วมื้อนี้หน่อยไปทำงานก็เวลากินเบิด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 มื้อแล้วค่ะ
Why I finish that much fast? <laughs>
Thank you chef so much thank you madam นะบ้านเนาะ
Yeah, ขอบคุณครับ everybody.
ขอบคุณทุกผู้ทุกคนขอบคุณเพื่อนๆนำพร้อมค่ะ
Sukun sukun. We have so special day today.
<laughs> วันเกิดหน่อยค่ะมื้อพิเศษนะคะจะให้เพื่อนๆมากินกันนะคะเนาะ <laughs> แซ่บอร่อยนะ อะไรยิ้มเหมือนวันเกิดนะมันมีความสุข <laughs> เพื่อนๆคลิปโดนแล้วค่ะเพื่อนถ้ามาคลิปนี้ช่วยกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์กำลังใจให้กับอ้วนนะคะบ๊ายบายค่ะ
Bye bye ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ